มันขยับได้ไหม
ขยับได้
เพราะว่าฉันใกล้เกินไง
อ๋อขยับ
แก้วสีชมพูอีกอะ ฉันนี่แพ้แก้วสีชมพู แกก็ไกลเกิน
เอาเหรอ
แกได้แล้วเมื่อกี้ ได้ปะเออแกได้แล้ว เออ เนี่ย เอามาค่ะชนค่ะวัน
อร่อย
คือเป็นน้ำบ๊วยแล้วก็มีองุ่นเป็นเนื้อองุ่นจริง
อืม อันนี้มันเป็นเหมือนบลูเบอร์รี่
เป็นไงนะ บลูเบอร์รี่จริงเพราะว่า ฉันชอบที่มันไม่หวาน
อืม อืม
อันนี้อร่อย
แต่ไม่มีเนื้อวะ
เลยนะ
ไม่มีเนื้อเลย
มีไม่มี เป็นหมดเลยอร่อย เป็นองุ่นแดง
อืม
องุ่นแดงรสชาติ สดชื่นนะ
แต่เราบอกว่า ตั้งแต่กินน้ำอะ พวกชาไข่มุกหรือว่าพวกผลไม้ปั่นอะไรอย่างเงี้ยที่นี่
อ่า
ร้านนี้ the best
อืม
ใช่ที่หนึ่งเลย
KB
อืม
มันเป็นแบรนด์ดังของจีนแล้วก็
อืม
คนกินเยอะมากคนจนมันเข้าเปิดเลย
หรอที่ไทยก็มี
มี
แต่ที่ไทยยังไม่เคยกิน
มันยังมีน้อยอยู่
อืมอืม แต่ผ่านแต่ร้านเมื่อเช้าที่เราไปอ่ะร้านมันดูดี
อืม อืม
มูดมันดีแต่รสชาติไม่ได้เลย
อืม จริงเข้าใจแล้วว่าเวลาเรามาเที่ยวทำไมเขาต้องกินร้านที่เขา recommend ดีกว่า
อืม
เนาะ เรากินร้านที่เขา recommend ดีกว่าเพราะว่าถ้าไม่ recommend เราเดินสุ่มไปกินก็คือแบบ
อืมจริงจริง ไม่ได้ คือสั่งเมื่อเช้าเป็นชานมนั่นแหละฉันคิดว่ามันเป็นชานม
อืมใช่ แค่มันคือชานมแต่มันเป็นชานมที่เหมือนโอวัลตินนมจืดๆนมชาที่
ของแกแกคิดว่ามันเป็นเหมือนโอวัลตินนั้นแต่สำหรับฉันคือมันมีแค่กลิ่นชา มันมีแค่กลิ่นชาแล้วมันแบบจืดไปเลย
อืม
มันไม่มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันกลมกล่อม
ไม่หวานไม่อะไรเลย
เออ ของแกก็ลิ้นจี่ ถ้าเป็นลิ้นจี่
ลิ้นจี่ ลิ้นจี่เหมือนน้ำเปล่า
มันก็มีโซดาเนาะใช่ไหม
มัน
มันเป็นโซดา
ฉันน่ะเข้าใจว่าร้านอย่างนั้นมันต้องเป็นชา
อืม
มันควรที่จะเป็นชาลิ้นจี่แต่ว่ามันเป็นเหมือนน้ำเปล่าที่ใส่แบบ
อืม
ที่ใส่มันแบบเขาเรียกว่าอะไร
น้ำเปล่าแต่ใส่พวกกลิ่น
เหมือน กลิ่น ลิ้นจี่เข้าไป
อ่าที่แบบเป็นแค่กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยส่งของเราอ่ะเป็นชาไข่มุก มันไม่ใช่ชาไข่มุกหรอกมันไม่มีไข่มุกแต่มันเป็นชานมเออต้องบอกว่าเป็นชานมคือไม่ได้เลยจืดแต่กินชาเขาอะได้กินชาโอเค
ชานม แบบว่าที่ชอบที่สุดที่มาจีนคืออะไรคะ ถ่ายรูป
เออ แล้วพูดถึงเรื่องถ่ายรูปเออคือแบบว่าสถานที่ที่จีนอะคือที่ถ่ายรูปสวยมากคือเยอะเยอะเออสถานที่ถ่ายรูปอะเยอะ
เออ แล้วก็แต่ว่าคือสถานที่ถ่ายเยอะจริงแต่ว่าคนก็เป็นรายได้เนาะแล้วเขาก็เหมือนทำเป็นแบบใครมาแล้วพอรูปสวยใครก็อยากได้
อืม เออใช่
หนึ่งคือสถานที่มันสวยอยู่แล้วแล้วก็เขามาเหมือนแบบไม่ยืนถ่ายอย่างนั้นนะแล้วเอารูปมาให้อย่างนั้นมันก็สวยเอ้ยแต่ว่าจริงๆบ้านเรามันก็มีที่ตามไปวัดอย่างเงี้ยที่ติดจานนะเออติดจานนะ
อืม เออเออใช่ใช่ใช่ เออ
เวลาไปวัดไปโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่รูปมันไม่สวยไง
แต่จริงๆคือแนะนำนะถ้าสมมติว่ามาจีนอ่ะก็คือควรที่จะมีภาพแบบดีๆสักภาพสองภาพอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ว่าคุณได้หลายภาพเลยนะคะ
ฉันได้หลายภาพแล้วเป็นแบบว่าเออคือเราก็เป็นความโชคดีของเรานะเราทั้งสองคนเพราะว่า ถ่ายที่ไหนก็ได้ราคา ที่เขาลดให้เออ เป็นความโชคดีของเราสองคนหรือเปล่า
หรือเปล่าหรือเปล่า หรือเปล่าคนอื่นอาจจะถูกกว่าก็ได้
เออคนอื่นอาจจะถูกกว่า
เขาบอกเก่งกว่าเราเขาอาจจะได้ถูกกว่า
เออ เออ แต่ก็ต้องแนะนำแหละว่าถ้ามาจีนอ่ะก็คือถ้าเราเป็นคนที่ถ่ายรูปไม่เก่ง
เราชอบถ่ายรูป
เออแล้วก็ชอบถ่ายรูปถ่ายรูปไม่เก่งอะไรเงี้ยหามุมไม่ได้อะไรเงี้ยยอมจ่ายไปเถอะคือแบบว่ามันคุ้มเพราะว่ามันก็เราก็เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ระลึกอะไรเงี้ย เออภาพดีๆสักภาพสองภาพอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดว่าแพงนะเออ
นู้ แต่คุณได้หลายภาพเลยนะคะตั้งแต่มาคุณหลายภาพเลยนะ
จะได้หลายภาพมาก
หมดไปหลายหลายร้อยหยวนแล้วค่ะ
และฉันคิดว่า น่าจะต้องกลับมาจีนอีก
Oh my god
ต้องมาด้วยกันนะจ๊ะ
ก็เราพูดไปแล้วไงปีหน้าปีหน้า
อืม เราขอพรที่ดิสนีย์มาแล้ว แต่ไม่บอกว่าเป็นพรอะไร
อืม
รอดูว่า พรนี้มันจะเป็นจริงไหม
ถ้าเป็นจริงเราจะมา
ถ้าเป็นจริงเดี๋ยวเราจะมา
เราไปขอที่ไหนไม่ขอไปขอดิสนีย์แลนด์
เราขอที่ดิสนีย์
เฮ้ยตลกดีว่ะชอบชอบ
ไม่ได้ไปขอที่วงที่วัดไม่ได้ไปขอที่สถานที่ที่เขาแบบ
ใช่ ใช่ อืมที่เขารีวิวอะไรเงี้ย
รีวิวหรือว่า recommend มาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีหรอกก็คือ ขอที่ดิสนีย์นั่นแหละ
เธอรีวิวขนตาหน่อยดิขนตาจีนหน่อย ขนตาพี่สาวจีน
เออขนตาได้
หลับกระพริบตา เออ มันก็เป็นพี่สาวจีนอยู่นะขนตา
ดู ดู ไฝ
สิวหรือเปล่า
สิว สิวสิวไม่ไฝสิว
แล้วปากเธอเลอะมากเลย
คนนี้ สิวขึ้นเม็ดหนึ่ง
ปากสีสวยนะ
วันนี้เราไม่ได้ปากแดงนะคะแต่คนปากแดงเป็นคนนั้นปกติเราจะทาปากแดงวันนี้เรามาในลุคแบบ
เออ
ธรรมชาติ natural natural
อืม โอเคเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะคะ แกชอบแต่งตัวแบบเหมือนมาคล้ายๆกันนะเหมือนไม่แต่จริงๆชุดเราทุกชุดอะ
เออเออลืม
ไม่ได้นัดไม่ได้นัดเลยแม้แต่ชุดเดียว
บอกว่า ลืมบอกว่านี่ไม่ได้นัดกันนะจ๊ะ
ไม่
สีดำก็ไม่ได้นัดกัน
ไม่ได้นัดกันเลย
คือ
ทุกวันแต่ง match กันทุกวันนะ
แต่ไปด้วยกันได้
match อะมัน match กันอะตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันแรก
เออคือแบบ ใช่ ตั้งแต่ลุค airport แล้วคือแบบไม่ได้นัดกันว่าเธอจะต้องใส่สีอะไรแล้วก็เออแล้วก็ส่งรูปให้กันดูเงี้ยไม่มีนะจ๊ะไม่มี
อืม สีอะไรแล้วก็เป็นชุดอะไร ไม่มีไม่มีไม่มีเลยแล้วแบบจะไปไหนแต่ละวันคือไม่มีชุดถึง
เออ เออ เอาของมาใส่นะคะ
ไม่ถึงแกส่งมามันก็ดูไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าพอมาใส่ด้วยกันแล้วอ๋อดิสนีย์แลนด์ก็เมื่อวานก็ เข้า
เมื่อวานเมื่อวานแต่ไม่ได้ เออก็เข้าใช่เข้าแนวคิ้วๆอ่ะก็ได้
อืมอืมอืม ไม่เมื่อวานมันแต่งคนละแนวไงรูปคู่อ่ะ แกก็ใส่สั้นไปฉันก็ใส่แบบ
เออเมื่อ
ยาวฉันใส่ยาว
วานไงแต่จริงๆมันก็ได้อยู่
วันแรกก็ได้วันแรกก็ได้
อืม
ถ้ารองเท้าบูทใหญ่ๆไง
เออใช่วันนั้นก็ได้
แล้วฉันก็ใส่แบบกระโปรงสั้นๆไง โอเคเดี๋ยวเราไปเดินแล้วเหอะ
บ๊ายบาย